สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13มีนาคม2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดี ผู้สนับสนุนหลักนะครับสบอเบ็ด279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 แล้วก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับในนั้นก็จะมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวงการมวยมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับมวยเปลี่ยนมวยถอนใครเข้ามาเสียบแทนรวมไปถึงกระแสเรทในแต่ละวันนะครับเราก็มีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับเรียกได้ว่าข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับวงการมวยต่างๆนะครับเรามีมาอัปเดตให้กับพี่น้องแฟนมวยได้รับทราบกันทุกวันเลยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook มุมสังเวียน เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13มีนาคม2564นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยนะครับเป็นหน้าที่ของแม็กจันดีนะครับหรือว่าวิชาญจันทรวิสูตรนะครับ ประกบไว้ที่ค่อนข้างที่จะน่าติดตามเลยนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง2คู่เลยนะครับแล้วก็ถือว่านัดสำคัญด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการชิงชนะเลิศแล้วนะครับในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับแล้วก็มีการแก้มือกันอีก1คู่นะครับวันนี้มวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนี้ก็ยังคงปักหลักถ่ายทอดทำการแข่งขันอยู่ที่เวทีพีททีวีอีกอย่างต่อเนื่องนะครับที่รามอินทรา40นะครับแล้วก็อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมนะครับแต่ว่ามีการจำกัดจำนวนผู้เข้ารับชมนะครับแล้วก็มีการ คัดกรองนะครับตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าชมมีการทำความสะอาดเจลล้างมือตามจุดต่างๆนะครับเพื่อทำความสะอาดแล้วก็มีการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับเพื่อป้องกันการแออัดในการเข้าชมในครั้งนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี่เป็นการชิงอันดับ3นะครับเมื่อรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับ3นะครับส่วนคนแพ้ก็คว้าอันดับ4ไปครองครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับพิกัด135 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรกาฟิลนี่วัย 18 ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีคุณสมจิตแว่นแก้วนะครับซอเอสุนทีโลหะพืชเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับกุหลาบขาวณนนทชัยนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับเตะหนักหมัดหนักศอกคมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกเตะหนักศอกแรงนะครับในไล่แขนกดแขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนไทยสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเพชรดำชอโคยุหะอีซูซุที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ตัดเชือกนะครับเพื่อจะหาผู้เข้าไปชิงชนะเลิศนะครับวันนั้นก็พลิกแพ้ให้กับบัวเขียวปอเปาอินที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยนะครับวัย 20 ปีจากจังหวัดสุรินทร์นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองสุรินทร์เลยนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเปียกอุทัยนะครับจังหวัดอุทัยธานีนะครับโดยมีสจเปียกอุทัยนะครับประภาวิทย์บุตรสวดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายคู่นี้ซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นประเภทหนักแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดหนักศอกคมนะครับ ต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับเป็นมวยที่ออกอาวุธได้แม่นแล้วก็คมเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีแพ้คะแนนเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นชนะน็อกยก2นะครับซุปเปอร์โจ๊กนะครับเกียรตินาวีที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดนะครับตัดเชือกนะครับหาผู้เข้าไปชิงชนะเลิศนี่แพ้คะแนนให้กับเดชฝั่งโขงจอน AMA ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี้ถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับแพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1นะครับ คู่นี้แล้วพลิกสถิติคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว2ครั้งด้วยนะครับครั้งแรกนี่ชกกันที่นอกรอบนะครับไม่ใช่ชกกันในมวยรอบนะครับเป็นทางด้านไทยนะครับที่เอาชนะน็อกมาได้ในยกที่2แบบเด็ดขาดเลยนะครับแล้วก็ครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนี่ชกกันในมวยรอบครั้งนี้นะครับแล้วก็ชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปพลิกไปพลิกมานะครับสุดท้ายแล้วหมด5ยกที่ต้องบอกว่าชูไหนก็ได้นะครับคู่ขี้สูสีมากๆเลยแต่ว่ากรรมการเลือกไปที่ทางด้านเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับที่เอาชนะคะแนนแก้แค้นครั้งล่าสุดได้สำเร็จนะครับต้องบอกว่าหลังเกมก็มีดราม่าอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเสียหลายๆท่านนี้ก็ยังมองไปที่ไทยน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเพราะว่าหลังเกมเมื่อเทียบ อาการแล้วนะครับ คนที่พ่ายแพ้คือไทยสจเป้อุทัยฝ่ายล่าสุดนี้หน้าตาก็ยังดูสดชื่นอยู่นะครับแต่ว่าคนชนะอย่างเพชรกาฟิลหน้าตานี่มีร่องรอยแล้วก็ริ้วรอยแล้วก็บาดเจ็บค่อนข้างเยอะเลยนะครับเรียกว่าหลังเกมนี่คนแพ้กับคนชนะดูที่ร่างกายแล้วก็ใบหน้านี่ผิดกันเลยนะครับคนแพ้ดูสดใสกว่านะครับ ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่3นะครับที่ทั้งคู่ได้พบกันนะครับก็มี แชมป์อันดับ3นะครับมีอันดับ3มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับเป็นเดิมพันนะครับหน้าเสือบรรยากาศต่างๆนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกาฟิลต้องบอกว่าทีมงานจิตเมืองนนท์สัปดาห์นี้น่าจะเข้ามาลุ้นกันอย่างเต็มมุมแน่นอนนะครับแต่ว่าเรื่องอาวุธแม่นคมแล้วก็หนักแรงอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินไทยสจปีอุทัยแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงหลังๆนี่ทางด้านฝ่ายแดงเพชรกาฟิลนี่โดนของหนักๆก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันด้วยนะครับแล้วก็ไทยเป็นประเภทหนักแรงด้วยฉะนั้นนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับอาวุธหนักกว่าคมกว่าแล้วก็ต่อยได้แม่นกว่านะครับซึ่งดูแลช่วงหลังๆนี่เพชรกาฟิลก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับต้นๆเข้าไว้ก่อนนะครับน่าจะลุ้นนับลุ้นน็อกลุ้นระยะสั้นแล้วก็ลุ้นระยะยาวได้เลยนะครับปลายๆน่าจะมีราคาให้ขยับขยายบางทุนได้ง่ายกว่าด้วยนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไทยสจเปียกอุทัย ส่วนคู่ที่2นะครับเป็นการชิงชนะเลิศนะครับชิงอันดับ1นะครับมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับคนชนะก็จะคว้าอันดับ1นะครับพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนะครับพร้อมกับเงินรางวัล 600,000 บาทไปครองนะครับส่วนคนแพ้ก็จะคว้าอันดับ2นะครับพร้อมกับคว้าเงินรางวัล 300,000 บาทไปครองได้นะครับ มาดูกันที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือบัวเขียวปอเปาอินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA นะครับหรือว่าศิริลักษณ์มวยไทยพิกัด 135 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับบัวเขียวนี่วัย 19 ปีจากยโสธรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปอเปาอิน N&P Boxing นะครับโดยมีผู้การจวบนะครับพันตำรวจโทประจวบเปาอินนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีป๊อกมหาชัยนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยเปิดเกมนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับในคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับศอกสวนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับก็มีแพ้กันแอนศิลาทองช5พยัคฆ์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนยอดชัยยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดตัดเชือกนะครับเพื่อที่จะหาคนเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับแล้วก็พลิกเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรกาฟิวจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยได้สำเร็จนะครับ3ฟอร์มหลังนี่แพ้1แล้วก็ชนะ2นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงนี่วัย24 ปีนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวตอนนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยเด็ดรัฐนะครับมีท่านอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็มีมาโนอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับเป็นผู้จัดการเป็นมวยขวาครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมหนักแรงเตะขวาต่อยขวาหมัดหนักศอกคมนะครับในคล้องรัดมัดตีนเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีชนะน็อกยก4นะครับยอดชัยหยกขาวแสนชัยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยก4ศิลาทองโคโลราโดไลท์สปอร์ตนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดตัดเชือกนะครับหาคนเข้าไปชิงชนะเลิศแล้วก็เอาชนะคะแนนไทยสจเปียกอุทัยตามคาดนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์เลยนะครับฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอน AMA นะครับเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ต่อยในมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2นะครับแล้วก็ชนะรวดแบบ 100% นะครับเป็นหนึ่งเดียวเลยนะครับวันนี้มาดูกันว่าสถิติจะถูกทำลายหรือว่าจะเพิ่มสถิติการชนะต่อเนื่องของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเดชฝั่งโขงนะครับ แล้วก็พลิกสถิติเก่าๆนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งด้วยนะครับในรอบแรกๆนะครับในมวยรอบครั้งนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น MA ที่เคยเอาชนะคะแนนทางด้านบัวเขียวปอเปาอินไปแล้วในรอบนะครับในรอบแรกๆนะครับ1ครั้งวันนี้ก็มาดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับบัวเขียวนี่จะแก้มือได้สำเร็จหรือว่าจะเพิ่มสถิติทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ให้ชนะเป็น2-0นะครับโดยที่มีแชมป์ท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2เป็นเดิมพันด้วยนะครับ คู่นี้เป็นประเภทอาวุธหลากหลายด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเพิ่มความหนักแรงมาอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงอาวุธหลากหลายแถมหนักแรงด้วยนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA นะครับคู่นี้ดูว่าหลักอาวุธนี่ทั้งคู่นี่หลากหลายด้วยกันนะครับประเภทนอกได้ในดีด้วยกันนะครับแต่ว่าเสริมความหนักแรงนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีความหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมเข้ามาเสริมนะครับผมมองว่าน่าจะทำให้ทางด้านบัวเขียวเกิดอาการพะวงนะครับแล้วก็เข้าทางทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA นะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านบัวเขียวปอเปาอินย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับพร้อมกับคว้าแชมป์นะครับ มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่2ได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชฝั่งโขงจอห์น AMA ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการแก้มือกันด้วยนะครับโดยที่ฝ่ายแดงนะครับปราบศึกสีโอปอส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเป็นปิ่นเพชร บัญชาเมฆนะครับหรือว่าสิทธิ์เจแดงนะครับพิกัด138ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับปราบศึกนี่วัย 22 ปีนะครับจากจังหวัดตรังนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่รีโวลูชั่นนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับโดยมีสกัดเพชรสอสกุลพันธ์นะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็มีทางด้านหมวดสีโอปอนะครับก้องเกียรติภูลเกิดนะครับให้การสนับสนุนใกล้ๆวันชกนะครับก็จะมาทำหนักต่ออยู่ที่ สีโอปอค่ายมวยสีโอปอนะครับอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับในของรัดปัตตีบูสู้ดุดันศอกสวนอันตรายมีลูกเข่าลอย2ชั้นนะครับลูกอาวุธมวยสวยงามของทางด้านปราบศึกที่ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับปราบศึกก็มีแพ้คะแนนโลโบภูเก็ตไฟท์คลับที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนปิ่นเพชรบัญชาเมฆที่ราชดำเนินคือคู่ชกในวันนี้นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนให้กับมาเทียสสิงห์ป่าตองที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้มีแพ้2แล้วครับแล้วก็ชนะ1ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปิ่นเพชรนะครับวัย 27 ปีจากจังหวัดตากนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยบัญชาเมฆจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมี บัวขาวบัญชาเมฆนะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยเพศ2แข้ง2การนะครับต้นๆนี้ จะตั้งการ์ดซ้ายก่อนนะครับท้ายๆนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปตั้งการ์ดขวานะครับเพื่อไม่ให้คู่ต่อสู้จับทางได้ถนัดนะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับเป็นมวยครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับบูสู้ดุดันเปิดเกมหัวจิตหัวใจสู้เกินร้อยเลยนะครับแล้วก็เก๋าด้วยกระดูกดีนะครับชกมานานผ่านเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแต่ว่าสั้นกว่านะครับวันนี้ดูความสูงความยาวนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงปราบศึกนะครับดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่า กระดูกเบอร์มวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปิ่นเพชรบัญชาเมฆนะครับ 3 ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินปิ่นเพชรนะครับก็มีชนะคะแนนไคโตะโอโนะนะครับนักชกญี่ปุ่นนะครับวันนั้นชนะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 63 นะครับก่อนโควิดจะระบาดนะครับหลังจากนั้นก็หายไปนะครับหายไปประมาณ 8 เดือนนะครับกลับมาขึ้นชกอีกทีนึงครับเดือนตุลาปี 63 นะครับหายไป 8 เดือนนะครับกลับมาชกในศึกสอสมหมายวันนั้นเจอกับคู่ชกในวันนี้นะครับเจอกับปราบศึกศรีโอปอนะครับต้นๆก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าไปปลายนี่ด้วยการที่เรือเวทีไปถึง 8 เดือนก็เลยทำให้มีแผ่วปลายแล้วก็พลิกแพ้ไปในที่สุดนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับกลับมากู้ชื่อได้สำเร็จนะครับโดยที่เอาชนะคะแนนก้องนภาศรีมงคลที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ 2 แล้วก็แพ้เพียงแค่1นะครับ คู่นี้นี่เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับเดือนตุลาคมปี 63นะครับพิกัดก็เท่าเดิมนะครับ138 ปอนด์นะครับวันนั้นชกในศึกสอสมหมายนะครับกลุ่มพลังใหม่นะครับชกกันได้คู่ขี้สูสีเลยนะครับแต่ว่าไปปลายเป็นทางด้าน ปิ่นเพชรที่เหี่ยวปลายนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปถึง8เดือนแล้วก็เป็นทางด้านปราบศึกที่เอาชนะคะแนนไปได้ท้ายๆนะครับวันนี้เป็นการแก้มือล้างตาอีกครั้งหนึ่งนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินปิ่นเพชรบัญชาเมฆนะครับแต่ว่าเรื่องความพร้อมนี่ สภาพร่างกายผมมองว่าเริ่มที่จะดีขึ้นกว่าไฟที่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่อง สรีระร่างกายนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับปราบศึกสีโอปอดูว่าได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่าเรื่องความเก๋าเรื่องกระดูกมวยเบอร์มวยอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าไฟที่แล้วที่ทั้งคู่พบกันมานะครับฉะนั้นการยืนระยะท้ายๆผมมองว่าน่าจะมั่นคงกว่าไฟที่แล้วนะครับแต่ว่าเสียเปรียบช่วงนิดนึงแต่ว่าชื่อมวยเบอร์มวยนี่ดูดีกว่านะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับทางด้านปราบศึกนี้ก็ต้องบอกว่า3ไฟสุดท้ายเนี่ยแพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1ก็ดูว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับร่างกายก็ดูว่ายังไม่ ฟิตเต็มร้อยเหมือนตอนสมัยที่ชกมวยรอบ อีซูซุครั้งที่30ครั้งที่ผ่านมานะครับดีกรีของปราบศึกนี่ไม่ธรรมดานะครับรองแชมป์อีซูซุครับครั้งที่30เลยนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้รองแชมป์แล้วช่วงหลังๆฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเหมือนตอนที่ชกมวยรอบอีซูซุนะครับร่างกายก็ดูว่าไม่ค่อยดีด้วยนะครับวันนี้ถ้าปิ่นเพชรมาร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วยังไงผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปิ่นเพชรบัญชาเมฆนะครับถ้าร่างกายดีนะครับฟอร์มชกต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับไม่ได้ชกหยุดหยุดเหมือนไฟที่ผ่านมาวันนี้ผมมองดูว่าทางด้านปิ่นเพชรนะครับร่างกายดีกว่าไฟที่แล้วนะครับน่าจะอาศัยกระดูกมวยเบอร์มวยที่ดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านปราบศึกสีโอปอแก้แค้นได้สำเร็จนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับปิ่นเพชรบัญชาเมฆ ส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกคู่นี้ต้องแจ้งกับแฟนมวยก่อนนะครับถ้าคู่ที่1คู่ที่2แล้วก็คู่ที่3นะครับไม่มีการนับน็อกเกิดขึ้นคู่ที่4นี่อาจจะได้ดูการถ่ายทอดสดไม่จบนะครับเนื่องจากว่า สัปดาห์นี้เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับฉะนั้นพิธีการต่างๆนะครับอาจจะมีค่อนข้างเยอะอาจจะเข้ามากินเวลาการถ่ายทอดสดในคู่ที่4ได้นะครับฉะนั้นถ้าไม่มีการนับน็อกเกิดขึ้นคู่ที่4อาจจะถ่ายทอดได้ไม่จบนะครับก็แจ้งกับแฟนมวยไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมก็จะวิเคราะห์เอาไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงก็คือประตักทองคำปากบางค้าข้าวนะครับหรือว่าซินบีมวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือวุฒิเดชทีเด็ด99นะครับพิกัด118ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงประตักทองคำนี่17ปีจากจังหวัดตรังนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยนะครับโดยมีในหัวสิงห์ต่อประตักสอจุลเสนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือคล่องหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงนะครับในไล่แขนขวางแทงแรงศอกสวนอันตราย3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็มีชนะพุทธวอไกรทวีนะครับที่พัทลุงหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนต้นเพชรนายแพทย์วีรชนที่ราชดำเนินล่าสุดนี้แก้แค้นนะครับเอาชนะน็อกยก4ต้นเพชรนายแพทย์วีรชนที่ราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังชนะ2แล้วก็แพ้1ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวุฒิเดชนะครับ17ปีจากนครราชสีมานะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยทีเด็ด99นะครับโดยมีเฮียตีนะครับสรศักดิ์แซ่ตั้งเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมของรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับบูสู้ดุดันนะครับโดยที่3ฟอร์มหลังก็มีชนะน็อกยก4นะยก3นะครับยอดขุนศึกชอสุกมายิมที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนอินซีดำนะครับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่ราชดำเนินล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับวัชรพลสิงห์มาวินที่เวิลด์สยามสเตเดียมนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ชนะ1ก็แพ้ไปถึง2นะครับ คู่นี้นะครับ เดิมทีนี่ขึ้นโปรแกรมไว้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักทองคำนี่จะชกกับทางด้านลุงทิวาสธนากรนะครับแต่ว่าทางด้านลุงทิวาไม่พร้อมนะครับถอนไปทีมงานจึงดึงเอาทางด้านวุฒิเดชมาเข้าเวรแทนนะครับอาจจะมีการเตรียมตัวรอซ้อมรอรายการอยู่นะครับแต่ว่ายังไงก็ความพร้อมก็ยังดูเป็นรองทางด้านประตักทองคำอยู่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเวทพิกัดที่ต่อยในวันนี้ก็คือ118ปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงประตักทองคำนี่ช่วงหลังๆก็เวทธรรมชาติเลยนะครับ118ปอนด์ชกอยู่เป็นประจำแต่ว่าทางด้านวุฒิเดชนะครับต่อยไว้ไฟสุดท้ายเพียงแค่116ปอนด์นะครับฉะนั้นเวทพิกัดวันนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักทองคำดูได้เปรียบเวทพิกัดนะครับเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นนักมวยตัวยืนในรายการอยู่แล้วนะครับฉะนั้นความพร้อมดูน่าจะเต็มร้อยมากกว่านะครับฉะนั้นวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักทองคำนะครับปากบางคาข้าวหรือว่าซินบีมวยไทยนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านวุฒิเดชทีเด็ด99ไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงประตักทองคำปากบางคาข้าว สำหรับวันนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์ล่วงหน้านะครับมวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่13นะครับมีนาคม2564นะครับคู่มวยอาจมีการเปลี่ยนแปลงน้ำหนักมวยสภาพแวดล้อมต่างๆอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะครับฉะนั้นมวยชอบก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกันนะครับเราจึงต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงสืบให้รู้แล้วก็สืบให้ลึกว่านักมวยตัวไหนมาดีกว่ากันกระแสอยู่ฝั่งไหนเยอะกว่ากันนะครับอย่างที่บอกนะครับข้อมูลดีข้อมูลลึกก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับฉะนั้นต้องกลับมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอฝากพี่น้องแฟนมวยด้วยนะครับขอให้รักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับอีกประการหนึ่งนะครับ Social Distancing เว้นระยะห่างทางสังคมนะครับผมเชื่อว่าทำ3อย่างเป็นประจำนะครับท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 นี้ไปได้ด้วยดีนะครับอย่าลืมนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตไปด้วยกันครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ